คุณเคยสังเกตไหมครับ ว่ากลางคืนที่ต่างจังหวัด โดยเฉพาะแถบหมู่บ้านที่อยู่ติดป่าติดเขา มันไม่เคยเงียบจริงๆ เสียงจิ้งหรีด เสียงลมพัดใบไผ่เสียดสีกัน หรือเสียงหมาเห่าจากท้ายวัด มันดังอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ตอนที่มันดังครับ มันคือตอนที่จู่ๆทุกเสียงมันดับไปพร้อมกันหมด เหมือนมีใครกดสวิตช์ปิด เพราะนั่นหมายความว่า บางสิ่งที่ไม่ใช่คนกำลังเดินเข้ามา เรื่องที่ผมจะเล่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดสกลนคร ขอสมมุติชื่อว่า บ้านโนนยาง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ สาม ปีก่อน สมัยที่ผมเรียนจบใหม่ๆ แล้วกลับไปบวชทดแทนคุณพ่อแม่ที่บ้านเกิด ตอนนั้นผมเป็นพระใหม่ จำวัดอยู่ที่วัดป่าท้ายหมู่บ้าน วัดนี้เงียบสงบมาก มีกุฏิอยู่ห่างๆกันตามแนวป่า ชีวิตพระสงบดีครับ แต่ความผิดปกติมันเริ่มมาจากโยมคนหนึ่งที่ชื่อ ป้าแดง ป้าแดงแกเป็นแม่ครัวเอกของหมู่บ้าน แกทำลาบเลือดอร่อยที่สุด ใครมีงานบุญ งานบวช ต้องเรียกป้าแดงไปคุมครัว แกเป็นคนตัวใหญ่ เสียงดัง ใจดี หัวเราะทีพุงกระเพื่อม ใครเดินผ่านหน้าบ้านแกต้องได้กินข้าว ป้าแดงแกอยู่กับหลานสาววัยรุ่นชื่อนุ่นกันแค่สองคน เพราะผัวแกตายไปนานแล้ว เรื่องมันเริ่มแปลกๆช่วงเข้าพรรษา ป้าแดงแกหายหน้าหายตาไป จากที่เคยมาจังหัน ถวายอาหารเช้า แกก็ฝากให้นุ่นเอามาแทน นุ่นบอกผมตอนมาถวายข้าวว่า หลวงพี่ ป้าแดงแกไม่สบาย บ่นปวดเนื้อปวดตัวเหมือนไข้ทับระดู กินอะไรก็อาเจียนออกหมด ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ คิดว่าแกคงป่วยตามประสาคนแก่ จนกระทั่งคืนหนึ่ง คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด ผมจำได้แม่น เพราะไฟที่วัดดับ ผมจุดเทียนนั่งสมาธิอยู่ในกุฏิ จู่ๆผมก็ได้กลิ่น มันไม่ใช่กลิ่นธูป ไม่ใช่กลิ่นป่า แต่มันเป็นกลิ่นคาวรุนแรงมาก เหมือนกลิ่นเลือดสดๆ ผสมกับกลิ่นปลาร้าเน่าๆ ลอยตามลมเข้ามาเตะจมูก ความรู้สึกตอนนั้นขนลุกซู่ไปทั้งตัว สัญชาตญาณบอกว่า อย่าลืมตา แต่ด้วยความสงสัย ผมค่อยๆ หรี่ตาดูผ่านช่องหน้าต่างกุฏิไม้เก่าๆ ที่ลานทรายข้างกุฏิใต้ต้นมะขามใหญ่ ผมเห็นเงาตะคุ่มนั่งยองๆอยู่ แสงจันทร์วันนั้นมันน้อยมาก แต่ผมเห็นลักษณะการนั่ง นั่งชันเข่า หลังค่อมๆ ก้มหน้าก้มตาทำอะไรบางอย่างกับพื้น เสียงที่ได้ยินคือเสียง แจ๊บ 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 เสียงเหมือนคนเคี้ยวข้าวเหนียว แต่เปียกแล้วแรงกว่านั้น สักพัก หมาวัดเจ้ากรรมที่ชื่อไอ้ด่าง มันวิ่งกระโชกเห่าใส่เงานั้นอย่างบ้าคลั่ง ปกติไอ้ด่างมันดุมาก แต่วินาทีนั้น เงานั้นค่อยๆหันหน้ามา ผมไม่เห็นชัดหรอกครับว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่สิ่งที่ผมเห็นคือ ดวงตาที่สะท้อนแสงเทียนในกุฏิผม มันวาววับเหมือนตาแมว สีเขียวอมเหลือง ไอ้ด่างหยุดเห่ากระทันหันแล้วร้องเอ๋งหางจุกตูดวิ่งหนีเข้าใต้ถุนศาลาไปเลย เงานั้นค่อยๆลุกขึ้น การลุกของมันดูผิดธรรมชาติ เหมือนคนไม่มีกระดูก ค่อยๆยืดตัวขึ้น แล้วเดินหายวูบเข้าไปในป่ากล้วยหลังวัด เช้าวันต่อมา ชาวบ้านแตกตื่นกันทั้งหมู่บ้าน ไก่ของลุงมักกะทายก ตายยกเล้าสิบกว่าตัว สภาพไก่ไม่มีแผลภายนอกเลยครับ คอหักทุกตัว แต่ที่น่าสยองคือ เครื่องในหายไปหมด โดยที่ตัวไก่ยังดูปกติ เหมือนถูกล้วงเอาไปกินจากข้างใน ข่าวลือเริ่มสะพัด ชาวบ้านเริ่มซุบซิบว่า ปอบอาละวาด แต่ไม่มีใครกล้าพูดชื่อว่าสงสัยใคร สามวันต่อมา นุ่น หลานสาวป้าแดงวิ่งหน้าตื่นมาที่วัดตอนสาย มาหาเจ้าอาวาสร้องไห้ตัวสั่นบอกว่า หลวงพ่อช่วยป้าแดงด้วยป้าแดงเป็นอะไรไม่รู้ แกไม่ยอมออกมาโดนแดดเลย เอาแต่ขังตัวอยู่ในห้องมืดๆ แล้ว แล้ว แกก็กินของดิบ เจ้าอาวาสท่านนิ่งมาก ท่านสั่งให้ผมกับพระพี่เลี้ยงอีกรูปบอกว่า เย็นนี้ไปสวดมนต์เย็นให้โยมแดงหน่อย เอาสายสิญจน์ไปด้วย ตกเย็นวันนั้น บรรยากาศบ้านป้าแดงวังเวงผิดปกติ บ้านแกเป็นบ้านไม้ยกสูง ใต้ถุนโล่ง ลมพัดแรงจนสังกะสีตีกันเสียงดังโครมคราม ผมเดินขึ้นบันไดบ้าน กลิ่นนั้น กลิ่นคาวเลือดผสมปลาร้าเน่าที่ผมได้ยินคืนนั้น มันลอยคลุ้ออกมาจากห้องนอนแก นุ่นพาพวกเราเข้าไปในห้อง ภาพที่เห็นคือป้าแดงแกผอมลงไปมาก ผิดตาจากคนอ้วนท้วนสมบูรณ์ แกนอนคุดคู้อยู่มุมห้อง เอาผ้าห่มคลุมโปง ตัวสั่นเทิม พอเห็นจีวรพระ แกกรีดร้องเสียงแหลมปรี๊ด เสียงมันเล็กแหลมเหมือนไม่ใช่เสียงแก มึงมาทำไม กูไม่ไป กูหิว เจ้าอาวาสท่านนิ่งมาก ท่านสั่งให้ผมกับพระพี่เลี้ยงขึงสายสิญจน์รอบห้อง แล้วท่านก็เริ่มสวดบทถอดถอน ทันทีที่เสียงสวดดังขึ้นป้าแดงดิ้นพล่าน เหมือนโดนน้ำร้อนลวก แกตะกุยพื้นไม้จนเล็บฉีก เลือดซึมตามร่องกระดาน จุดที่พีคที่สุดคือจังหวะที่เจ้าอาวาสพรมน้ำมนต์ป้าแดงแกเงยหน้าขึ้น ใบหน้าแกตอบจนเห็นกะโหลก ขอบตาดำคล้ำ แต่ปากแก ปากแกเปรอะไปด้วยคราบเลือดแห้งกรัง แกจ้องมาที่ผม สายตานั้นสายตาเดียวกับที่ผมเห็นใต้ต้นมะขาม แววตาสีเขียวอมเหลืองที่ไร้แววเป็นคนมนุษย์ แกสะแยะยิ้มและพูดเสียงแหบพร่าออกมาว่า ท่าน ระวังตัวไว้นะ เนื้อท่านหอมเหลือเกิน คืนนั้นเรากลับวัดมาด้วยความหดหู่ เจ้าอาวาสบอกผมว่า โยมแดงแกคงไม่รอดหรอก สิ่งที่อยู่ในตัวแกมันกัดกินแกหมดแล้ว มันกำลังหาที่ใหม่ ตีสองขณะที่ผมจำวัดอยู่ ผมได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนรอบกุฏิ สวบ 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 มันไม่ใช่เสียงเดินปกติ แต่มันเดินแล้วหยุด เดินแล้วหยุด แล้วก็มีเสียงเล็บขูดกับผนังไม้ ครืด ครืด ผมพยายามข่มตาหลับ สวดมนต์ในใจ แต่เสียงนั้นมันเริ่มใกล้เข้ามาที่ประตูกุฏิ ผมเห็นลูกบิดประตูกุฏิมันค่อยๆหมุน ช้าๆ กริก แต่มันเปิดไม่ได้เพราะผมลงกลอนไว้ ทันใดนั้นมีเสียงกระแทกประตูอย่างแรง ปั้ง แล้วเงียบไป ตามด้วยเสียงหัวเราะคิกกักที่ของคุณแก่ที่แผ่วเบา แล้วเสียงพูดชิดร่องประตูว่า เปิดสิโลก ป้า เอาลาบมาฝาก ผมแข็งใจไม่ตอบโต้ จนเสียงนั้นเงียบหายไปตอนรุ่งสาง เช้าวันรุ่งขึ้น เสียงระฆังตีรัวจากผู้ใหญ่บ้าน ป้าแดงเสียชีวิตแล้วครับ สภาพศพแกนอนตายท่ามกลางกองอาเจียนที่เป็นสีดำคล้ำ เหมือนก้อนเลือดเน่า ชาวบ้านรีบจัดงานศพและเผาทันทีภายในวันนั้น ไม่มีใครกล้าเก็บศพไว้ เรื่องน่าจะจบแค่นั้นใช่ไหมครับ ผีปอบตายไปพร้อมร่างร่างทรง แต่ในงานเผาศพป้าแดง ขณะที่ไฟกำลังรุกท่วมโลงศพ ผมยืนมองอยู่ห่างๆกับนุ่น หลานสาวแก่ นุ่นยืนร้องไห้ตาแดงก่ำ ผมเข้าไปปลอบใจตามกิจของสงฆ์โยมนุ่นทำใจดีๆนะ ป้าแกไปสบายแล้ว นุ่นหันมามองผม แล้วยิ้ม รอยยิ้มนั้นทำให้ผมเย็นว้าบไปถึงกระดูกสันหลัง มันไม่ใช่รอยยิ้มเศร้า แต่มุมปากนุ่นยกขึ้นมาเล็กน้อย แววตาที่มองผม มันวูบหนึ่งที่เป็นประกายสีเขียวอมเหลือง แบบเดียวกับป้าแดง นุ่นยกมือไหว้ผมแล้วพูดเบาๆว่า ขอบใจนะจ้าหลวงพี่ คืนนี้ นุ่นจะทำลาบไปถวาย ตอนนั้นผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าที่คอของนุ่น มีรอยแดงช้ำๆเหมือนรอยดูด หรือรอยกัดจางๆ ซ่อนอยู่ใต้ปกเสื้อ คืนนั้นผมตัดสินใจลาสิกขาก่อนกำหนด แล้วรีบย้ายออกจากหมู่บ้านนั้นทันที ผมไม่รู้ว่าคืนนั้น นุ่นไปหาผมที่กุฏิหรือเปล่า และผมก็ไม่อยากรู้ แต่ทุกวันนี้เวลาผมกลับไปเยี่ยมบ้านที่อีสาน ถ้าได้ยินเสียงคนตำลาบดึกๆ หรือได้ยินเสียงเดินลากขาสวบสวบในความมืด ผมจะรีบปิดไฟนอน แล้วภาวนาว่า ขออย่าให้มีใครมาเคาะประตู เรียกให้ไปกินข้าวเลยครับ
เวลาผ่านไปห้าปีครับ ผมไม่ได้บวชแล้ว กลับมาใช้ชีวิตเป็นพนักงานบริษัทในเมืองหลวง พยายามลืมเรื่องราวสยองขวัญคืนนั้นที่บ้านโนนยางไปจนเกือบหมด จนกระทั่งวันหนึ่ง มีซองจดหมายสีชมพูจ่าหน้าถึงผม มันคือการแต่งงานของไอ้เข้ม เพื่อนสนิทวัยเด็กของผมที่ยังอยู่ที่หมู่บ้านนั้น มันจะแต่งงานครับ ผมชั่งใจอยู่นาน ใจหนึ่งก็กลัว อีกใจก็คิดว่า เอ้ย มันผ่านมาห้าปีแล้ว ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว เรื่องผีสางคงซาไปแล้วมั้ง และที่สำคัญ ผมทิ้งเพื่อนไม่ได้ ผมตัดสินใจขับรถกลับไปที่บ้านโนนยางอีกครั้ง แต่ทันทีที่ล้อรถแตะทางเข้าหมู่บ้าน ความรู้สึกเย็นเยือกที่คุ้นเคยมันก็วิ่งย้อนกลับมาเกาะกุมหัวใจผมอีกครั้ง บรรยากาศหมู่บ้านดูเจริญขึ้น มีไฟถนน มีถนนคอนกรีต แต่มันกลับดูหม่นหมองอย่างประหลาด ต้นไม้ดูรกครื้นกว่าเดิม และหมา หมาในหมู่บ้านนี้มันดูผอมโซ และหวาดกลัวตลอดเวลา ผมไปถึงบ้านงานช่วงบ่ายๆแก่ๆ บรรยากาศงานแต่งบ้านนอกกำลังคึกคัก เครื่องเสียงเปิดเพลงหมอลำดังสนั่น ชาวบ้านช่วยกันกางเต็นท์ หั่นเนื้อเตรียมลาบเตรียมก้อย ไอ้เข้มเจ้าบ่าว เดินมาต้อนรับผม หน้าตามันดูไม่สดใสเลยครับ ขอบตาดำคล้ำ ผอมลงไปมาก เหมือนคนอมทุกข์ ผมทักมันว่า เฮ้ย จะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว ทำไมหน้าตาดูไม่ดีเลยวะ มันมองซ้ายมองขวาแล้วกระซิบผมเสียงสั่น มึง กูไม่อยากแต่ง กูโดนบังคับ ยังไม่ทันที่ผมจะถามต่อ เสียงหวานๆเย็นๆก็ดังแทรกขึ้นมาจากด้านหลัง อ้าว ลุงพี่ เอ้ย ทิด ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะจ๊ะ ผมหันขวับไปมอง เจ้าของเสียงคือหญิงสาวสวย ผิวขาวจัด ปากแดงระเรื่อ นุ่นครับ นุ่นเปลี่ยนไปมาก จากเด็กวัยรุ่นผอมแห้ง กลายเป็นสาวสะพรั่งที่ดูมีอำนาจ เธอยืนถือทัพพีคุมคนงานแล่เนื้อวัวอยู่ สายตาของชาวบ้านที่มองนุ่น เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและเกรงใจ ไม่มีใครกล้าสบตาเธอ นุ่นยิ้มให้ผม รอยยิ้มนั้นยังเหมือนเดิม มุมปากยกขึ้นนิดๆ แววตาเป็นประกายวาววับ เธอพูดต่อว่า นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว คืนนี้กินลาบฝีมือนุ่นนะ นุ่นปรุงสุดฝีมือเพื่อเพื่อนเจ้าบ่าวเลย ความผิดปกติเริ่มเกิดขึ้นตอนหัวค่ำครับ ตามธรรมเนียมอีสาน คืนก่อนแต่งงานจะมีพิธีกินดองหรือเลี้ยงฉลองกันก่อน วัวตัวใหญ่ถูกผูกไว้หลังบ้าน เพื่อเตรียมเชือดทำลาบตอนเช้ามืด ผมสังเกตเห็นว่าวัวตัวนั้นมันร้องโหยหวนตลอดเวลา ดิ้นพล่านเหมือนเห็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด จู่ๆ เสียงร้องของวัวก็เงียบกริบ สักพัก คนงานที่ไปเฝ้าวัววิ่งหน้าตั้งเข้ามาในงาน ตะโกนลั่นเลย ช่วยด้วย วัวตาย วัวตายแล้ว ชาวบ้านรวมทั้งผมรีบวิ่งไปดูหลังบ้าน ภาพที่เห็นคือ วัวตัวใหญ่นอนตายตาเหลือก ลิ้นจุกปาก แต่ที่น่าสยองคือ ท้องมันแตกครับ เหมือนโดนระเบิดจากข้างใน เครื่องในหายไปเกลี้ยง ทั้งตับ ไต ไส้ พุง หายไปหมด เหลือแต่โครงกระดูกกับหนัง และกองเลือดที่ยังอุ่นๆ ชาวบ้านเริ่มซุบซิบกันด้วยความหวาดผวา เอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกที่สุดคือ นุ่น เธอเดินแหวกวงล้อมเข้ามา ดูซากวัวด้วยสีหน้าเรียบเฉย และพูดเสียงเรียบว่า เสียดายของ สงสัยมันเป็นโรคตาย อ้าว พวกเอ็งแล่เนื้อที่เหลือไปทำลาบ อย่าให้เสียของ งานต้องดำเนินต่อ ไม่มีใครกล้าขัดค้าน ทุกคนก้มหน้าก้มตาแล่เนื้อวัวตัวนั้นต่อ ทั้งที่มือสั่น นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นที่นี่ คืนนั้นผมนอนรวมกับญาติญาติฝ่ายเจ้าบ่าวที่เรือนรับรองข้างบ้านงานที่อยู่ติดกัน ผมนอนไม่หลับ พลิกตัวไปมา จนกระทั่งตีสอง เสียงเพลงหมอลำปิดไปแล้ว หมู่บ้านเงียบสงัด แต่ผมได้ยินเสียง กุก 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 เสียงเหมือนคนตำน้ำพริกหรือสับเนื้อ ดังมาจากใต้ถุนบ้านงานที่อยู่ติดกัน เสียงมันสม่ำเสมอ แต่หนักแน่นผิดปกติ ด้วยความอยากรู้และความโง่ของผม ผมค่อยๆย่องลงจากเรือนรับรอง เดินย่อย่างไปที่ใต้ถุนบ้านงาน แสงไฟนีออนสีชมพูจากซุ้มงานแต่งส่องสลัวสลัวทำให้บรรยากาศดูหลอนพิลึก ที่แคร่ไม้บำพูใต้ถุนบ้าน ผมเห็นเจ้าสาวนั่งหันหลังอยู่ ผมยังไม่เห็นหน้าเจ้าสาวเลยตั้งแต่มาถึง เธอใส่ชุดไทยสีทอง สวมชฎา นั่งสับอะไรบางอย่างบนเขียง คุณ ดึกป่านนี้ยังไม่นอนเหรอครับ ผมถามออกไป เธอหยุดมือ ไหล่เธอสั่นเทิม แล้วค่อยๆหันหน้ามา วินาทีนั้นผมแทบหยุดหายใจ ใบหน้านั้นมันคือนุ่นจริงๆ นุ่นใส่ชุดเจ้าสาว แต่ใบหน้าเธอเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดสด ในมือเธอไม่ได้ถือมีด แต่เธอกำลังใช้มือเปล่า ฉีกเนื้อก้อนหนึ่งกิน เธอเคี้ยว แจบ แจบ แล้วกลืนลงคออย่างอร็ดอร่อย ก่อนจะแสยะยิ้มให้ผม เข้มไม่ได้แต่งงานกับใครหรอกจ้ะ เข้มแต่งกับนุ่น เราจะอยู่ด้วยกัน ตลอดไป ผมก้าวถอยหลัง แต่ขาเจ้ากรำดันไปชนถังน้ำล้มโครม นุ่นคำรามเสียงต่ำ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงมนุษย์ มันเหมือนเสียงสัตว์ป่าผสมเสียงคนแก่ มึงรู้มากเกินไปแล้วนะไอ้ทิศ เธอกระโจนเข้าใส่ผม ท่าทางเหมือนแมวตะกบเหยื่อ ผมร้องลั่นวิ่งหนีสุดชีวิตท่ามกลางความมืด ผมวิ่งไปที่รถ แต่ยางรถผมโดนเจาะแบนทั้งสี่ล้อ รอบข้างมืดสนิท ผมเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของชาวบ้านหลายคน ยืนอยู่ตามมุมมืด แต่ไม่มีใครเข้ามาช่วยผม พวกเขายืนนิ่ง มองดูผมด้วยสายตาว่างเปล่า เหมือนพวกเขารู้และยอมจำนนต่ออำนาจมืดนี้ไปนานแล้ว นุ่นในชุดเจ้าสาวเปรอะเปื้อนเลือด เดินไล่ตามผมมาช้าๆบนถนนคอนกรีต เสียงเล็บเท้าของเธอขรูดกับพื้นถนน แกรก แกรก จะหนีไปไหน อยู่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวหน่อยสิ เครื่องในมึงน่ะ น่าจะหวานกว่าวัวตัวนั้นนะ ผมวิ่งหนีเข้าไปในโบสถ์ของวัดที่ใกล้ที่สุด หวังพึ่งบารมีพระ แต่ประตูโบสถ์ล็อก ผมจนตรอกหลังชนกำแพงวัด นุ่นเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ลิ้นยาวๆของเธอเลียคราบเลือดที่มุมปาก ดวงตาสีเขียวอมเหลือง สว่างวาบในความมืด ทันใดนั้น เสียงสวดมนต์ดังกระหึ่มขึ้น พร้อมแสงไฟฉายสาดเข้ามา หยุดนะนางมารร้าย หลวงตาองค์ใหม่ที่มารับตำแหน่งแทนเจ้าอาวาสองค์เก่าที่มรณภาพไปแล้ว ท่านเดินออกมากับไม้ไว้ลงอาคม ท่านฟาดไม้ไว้ลงพื้นดินตรงหน้านุ่น เพี้ย นุ่นกรีดร้องเสียงแหลมปรีด ถอยกรูด เอามือป้องหน้า อย่ามายุ่งกับกู มันเป็นสัญญาของกู ตระกูลนี้ต้องเป็นของกู หลวงตาตะโกนบอกผม วิ่ง วิ่งออกไปทางท้ายวัด ข้ามคลองไป อย่าหันกลับมา ผมไม่รอช้า วิ่งตีนแตกฝ่าป่ารกหลังวัด ข้ามคลองที่น้ำลึกถึงเอว วิ่งแบบไม่คิดชีวิต จนไปโผล่ที่ถนนใหญ่อีกฝั่งหนึ่ง โบกรถบรรทุกที่ผ่านมา ขอติดรถเข้าไปในตัวเมือง ผมรอดมาได้แบบสะบักสะบอม เช้าวันรุ่งขึ้น ผมพยายามติดต่อไอ้เข้ม แต่ติดต่อไม่ได้ เลยโทรหาแม่ของไอ้เข้ม แม่เข้มรับสายด้วยน้ำเสียงเลื่อนลอย แกบอกว่า งานแต่งจัดเสร็จแล้วนะลูก มันมีความสุขดี มันไปอยู่กับเมียมันแล้ว ผมถามว่าเมียไอ้เข้มคือใคร แม่บอกว่า ก็นางนุ่นไง มันรักกันมานานแล้ว ผมวางสายด้วยความขนลุก เพราะผมจำได้แม่นว่าห้าปีก่อน นุ่นกับไอ้เข้มแทบไม่เคยคุยกันเลย และไอ้เข้มเคยบอกว่าเกลียดขี้หน้านุ่นด้วยซ้ำไป หลังจากนั้นสองเดือนมีข่าวลือจากบ้านโนนยางว่า ไอ้เข้มป่วยตาย หมอบอกว่าหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน แต่ชาวบ้านลือกันว่า สภาพศพไอ้เข้มผอมแห้งเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก เหมือนโดนสูบเลือดสูบเนื้อไปจนหมดตัว และในงานศพ นุ่นในฐานะภรรยาม่ายเปล่า นั่งยิ้มต้อนรับแขก ด้วยใบหน้าที่สวยเปล่งปลั่ง ผิวพรรณอมชมพู ดูสาวขึ้นราวกับคนละคน ทุกวันนี้ผมไม่กล้ารับซองงานแต่งจากใครที่มาจากทางอีสานอีกแล้วครับ กลัวว่าเปิดซองมาจะเจอชื่อเจ้าสาวชื่อนุ่น ที่กำลังรอเหยื่อรายต่อไป เพื่อต่ออายุไขและความสาวของเธอ
หลังจากเหตุการณ์งานแต่งงานเลือดที่โนนยาง ผมหนีตายเข้ากรุงเทพ ย้ายที่อยู่ เปลี่ยนเบอร์มือถือ ตัดขาดจากทุกคนที่รู้จักในภาคอีสาน ผมคิดว่าผีปอบมันคงหากินอยู่แค่ตามท้องไร่ท้องนา คงไม่นั่งรถทัวร์หรือขึ้นเครื่องบินตามมาหลอกคนในเมืองกรุงหรอก ผมคิดผิดครับ ผมเช่าคอนโดหรูแห่งหนึ่งย่านสาทรชั้น ยี่สิบสี่ ระบบความปลอดภัยดีเยี่ยม มีคีย์การ์ด รปภ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตผมเริ่มกลับมาปกติ จนกระทั่ง มีคนย้ายมาอยู่ห้องติดกัน ห้องข้างๆผมว่างมานาน จู่ๆวันหนึ่งก็มีหญิงสาวย้ายเข้ามา ผมไม่เคยเห็นหน้าเธอชัดๆ เห็นแค่ตอนเดินสวนกัน เธอเป็นผู้หญิงรูปร่างดีมาก แต่งตัวแบรนด์เนม ใส่แว่นกันแดดอันใหญ่ตลอดเวลา และที่สำคัญ เธอใส่น้ำหอมกลิ่นแรงมาก เหมือนพยายามจะกลบกลิ่นอะไรบางอย่าง ความผิดปกติมันเริ่มที่ท่อระบายอากาศครับ คอนโดสมัยใหม่ท่อมันเชื่อมกัน คืนหนึ่งผมนั่งดูทีวีอยู่ ได้กลิ่น กลิ่นนั้นอีกแล้ว กลิ่นคาวเลือดผสมปลาร้าเน่าๆ มันลอยจางๆออกมาจากช่องแอร์ ตอนแรกผมนึกว่าหนูตายในท่อ แต่พอเดินผ่านหน้าห้องเธอ ผมเห็นถุงขยะดำวางอยู่หน้าห้อง มีน้ำสีแดงคล้ำๆไหลซึมออกมาเจิ่งนองพื้นทางเดิน และมีแมลงวันหัวเขียวตัวใหญ่สองสามตัวบินตอม ซึ่งมันแปลกมากครับ แมลงวันพวกนี้มันไม่ควรจะขึ้นมาถึงชั้น ยี่สิบสี่ ได้ ผมแจ้งนิติบุคคลให้ไปเตือน แม่บ้านขึ้นมาเก็บขยะแล้วบ่นให้ผมฟังว่า คุณคะ ห้องนั้นน่ะแปลกมากเลย ขยะมีแต่ก้อนเนื้อสดๆ เหม็นเน่ามาก แล้วก็ได้ยินเสียงสับเขียงดังโป๊กโป๊กโป๊กทั้งคืน คนสวยๆไม่น่าทำตัวสกปรกเลย คำว่าเสียงสับเขียงทำเอาผมขนลุกวาบ ภาพนุ่นสับเนื้อในงานแต่งงานมันแวบเข้ามาในหัว จุดแตกหักมันอยู่ที่คืนวันศุกร์ ผมกลับมาจากที่ทำงานดึกมากประมาณตีหนึ่ง ลิฟต์คอนโดมันเงียบสงัด พอลิฟต์เปิดที่ชั้น ยี่สิบสี่ ไฟทางเดินมันกระพริบ วิบวับ วิบวับ บรรยากาศวังเวงเหมือนไม่ใช่คอนโดหรู ผมกำลังจะเดินเข้าห้อง จู่ๆประตูห้องข้างๆก็เปิดพัวออกมา หญิงสาวคนนั้นเดินออกมา เธอใส่ชุดนอนผ้าไหมสีแดงเข้ม ผมยาวสยายปิดหน้า เธอยืนขวางทางเข้าห้องผม ผมใจดีสู้เสือ ทักไปว่า เอ่อ โทษนะครับ ขยะหน้าห้องชเธอยังไม่ทันฟังจบ เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้น วินาทีนั้นไฟทางเดินดับพรึบ เหลือแต่ไฟฉุกเฉินสีอมสลัวในความมืด ในความมืดนั้น ผมเห็นดวงตาคู่หนึ่ง มันวาวโรดเป็นสีเขียวอมเหลือง สะท้อนแสงไฟฉุกเฉิน และรอยยิ้มนั้น รอยยิ้มที่มุมปากยกสูงผิดมนุษย์ จำเพื่อนเก่าไม่ได้เหรอจ๊ะ ถิด เสียงนั้นเสียงของนุ่นครับ แต่หน้านุ่นเปลี่ยนไปครับ เธอไปทำศัลยกรรมมาจนสวยเช้ง จมูกโด่งคางเรียว แต่แววตาปีศาจนั้นยังคงเดิม หนีมาไกลนะ แต่อยู่เมืองดัดจริตแบบนี้หากินลำบาก ต้องอาศัยสั่งเดลิเวอรี่เอา เธอแสยะยิ้มกว้างจนเห็นฟันที่แหลมคมผิดปกติ เลือดสดๆไหลย้อยออกมาจากมุมปาก แต่วันนี้อยากกินของสด ผมสติแตกไขกุญแจห้องมือไม้สั่น เข้าห้องได้รีบล็อกกลอนทุกชั้น ดันโซฟาไปขวางประตู หัวใจผมเต้นเหมือนจะระเบิด ผมคว้าโทรศัพท์จะโทรหาตำรวจ แต่ไม่มีสัญญาณ ไม่ใช่แค่สัญญาณมือถือ แต่ไฟในห้องผมดับหมด ความเงียบเข้าปกคลุม สักพักผมได้ยินเสียงที่ระเบียงห้อง ชั้น ยี่สิบสี่ นะครับ ใครจะปีนขึ้นมาได้ คลืด คลืด เสียงเล็บขูดกระจกประตูระเบียง ผมค่อยๆหันไปมองผ่านม่านที่ปิดไม่สนิท ที่นอกระเบียง นุ่นกำลังเกาะกระจกอยู่ ไม่ใช่เกาะแบบคนยืน แต่ถ้าเกาะในท่าแมงมุม มือและเท้าดูดติดกับกระจก หัวห้อยตกลงมา ผมเผ้ารุงรัง จ้องมองเข้ามาในห้องผม เธอใช้หัวโขกกระจก ตึ้ง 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 กระจกนิรภัยเริ่มมีรอยร้าว ผมวิ่งหนีเข้าไปในห้องนอน ล็อกประตูแล้วมุดเข้าไปหลบในตู้เสื้อผ้า เหมือนเด็กๆที่กลัวผี เสียงกระจกแตกดังเพล้ง ตามมาด้วยเสียงเดินลากขาบนพื้นปาเก้ สวาบ สวาบ เสียงนุ่นร้องเพลงฮัมเบาๆเป็นทำนองหมอลำที่ชวนสยอง อ้ายเอ้ยน้องหิวข้าว ออกมาให้น้องกินแน่ เสียงฝีเท้ามาหยุดที่หน้าประตูห้องนอน ลูกบิดประตูค่อยๆหมุน ผมกลั้นหายใจ น้ำตาไหลพราก นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้ว ทันใดนั้น เสียงลูกบิดประตูก็หยุด เงียบไป ผมรออยู่เป็นชั่วโมง คิดว่าเธอคงไปแล้ว หรือผมอาจจะหลอนไปเอง แต่แล้วผมก็ได้ยินเสียงหายใจ ฟืด ฟืด เสียงมันไม่ได้อยู่หน้าประตู แต่มันมาจากข้างบนหัวผม ผมค่อยๆแหงนหน้าขึ้นมองไปบนเพดานตู้เสื้อผ้า ช่องเซอร์วิสฝ้าเพดานที่อยู่ในตู้เสื้อผ้า มันเปิดอ้าอยู่ และมีหัวของนุ่นห้อยตกลงมาจ้าๆกับผมในระยะเผาขน เลือดหยดติ๋งๆลงมาใส่หน้าผากผม เธอฉีกยิ้มกว้างจนปากฉีกไปถึงหู เจอตัวแล้ว ภาพสุดท้ายที่ผมจำได้คือเธอพุ่งลงมาใส่ผม ผมตื่นขึ้นมาอีกทีที่โรงพยาบาล หมอบอกว่ารปภได้ยินเสียงโครมครามเลยพังประตูเข้ามาดู พบผมนอนสลบอยู่ในตู้เสื้อผ้า ส่วนห้องข้างๆนั้นไม่มีคนอยู่ครับ นิติบอกว่าห้องนั้นว่างมาเป็นปีแล้ว ไม่มีใครย้ายเข้ามาเลย ตำรวจบอกว่าผมคงเครียดจนหลอน แต่สิ่งที่ตำรวจหาคำตอบไม่ได้คือ ที่หน้าท้องผมมีรอยแผลเป็นทางยาวเหมือนรอยเย็บสดๆ และผมรู้สึกว่าหวงหวงในท้องเหมือนเครื่องในบางส่วนมันหายไป หรือมีบางอย่างถูกใส่เข้ามาแทน ตั้งแต่วันนั้นครับ ชีวิตผมเปลี่ยนไปครับ ผมเริ่มหิวตลอดเวลา กินข้าวเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม ผมเริ่มเหม็นกลิ่นอาหารปรุงสุก แต่เวลาเดินผ่านแผงขายหมูสด หรือเห็นไก่สดในตลาด น้ำลายผมมันจะไหลออกมาเอง และที่น่ากลัวที่สุด เมื่อเช้านี้ผมส่องกระจกแปรงฟัน ผมเห็นแววตาของตัวเองในกระจก มันวูบหนึ่งที่ในตาผมเปลี่ยนเป็นสีเขียวอมเหลือง และผมก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากข้างในหัวตัวเอง เป็นเสียงของป้าแดงและเสียงของนุ่น ประสานกันว่า ดูแลรักษาของให้ดีนะ ทายาทคนใหม่ คุณผู้ฟังครับ ถ้าคืนนี้คุณหิวรอบดึก แล้วเปิดตู้เย็นหาของกิน ลองเช็คดูดีๆนะครับ ว่าของที่คุณหยิบเข้าปาก มันสุกหรือมันดิบ และถ้าคุณได้ยินเสียงเคี้ยว แจ๊บแจ๊บแจ๊บดังมาจากห้องข้างๆ หรือห้องตัวเอง อย่าเพิ่งสงสัยว่าเป็นเสียงหนู เพราะบางที ปอบอาจจะกำลังมองคุณอยู่ ผ่านกระจกเงาบ้านนั้นครับ
สำหรับวันนี้ ฝันดี ผีรอบเตียงครับ